สวัสดีครับ เพื่อนช่างผมประทีปบางพลัดนะครับ วันนี้จะมาทำการซ่อม PLASMA ของ SAMSUNG นะฮะ รุ่น 42B 450 B1 นะฮะ อาการเสียคือเปิดไม่ติดนะฮะรีเลย์ต๊อกแต๊กตัดเลยนะฮะ ก่อนอื่นลองมาทำความเข้าใจว่า ระหว่างแผง logic กับแผงเมนบอร์ด หรือแผง supply เสีย หรือ Y X นะอาการนี้เราจะมาวิเคราะห์ว่าแผงไหนเสียนะ ดูอาการเสียนะ เปิดเครื่องดูนะ วัดไฟ standby ดูนะ วัดไฟ 5 โวลต์เลี้ยงเมนบอร์ดดูนะ 5.2 เห็นไหม รีเลย์ตัดละ สังเกตในแผง logic นะมันจะมีหลอด LED 2 นะฮะ ฝั่งนี้หลอดหนึ่งฝั่งนี้หลอดหนึ่งนะฮะ ถ้าปกติเนี่ย หลอด LED ฝั่งนี้จะติดก่อนนะCPU ส่งไฟคำสั่ง PS on เป็น 0 ปุ๊บ ไฟชุดที่ 2 เข้ามาเลี้ยงนะ CPU 1 จะอยู่ที่เมนบอร์ดนะฮะ ทำหน้าที่แค่ส่งไฟคำสั่ง PS on นะ power on นะฮะ ส่วน CPU 2 จะอยู่ในแผง logic นะฮะ ตัวนี้จะส่งไฟคำสั่ง VS on นะฮะ หลอด LED ที่ logic จะฟ้องว่า ถ้าหลอดฝั่งนี้ติดนี่แสดงว่า ไฟคำสั่ง PS on ส่งออกมา แล้วไฟชุดที่ 2 เข้ามาเลี้ยง logic แล้วหลอด LED ฝั่งนี้ก็จะติด พร้อมกับไฟคำสั่ง VS on ส่งออกมานะฮะ ถ้าเสียคือ หลอดจะติดฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ติดแล้วก็ดับทันทีดูนะ เดี๋ยวผมจะวัดไฟคำสั่ง PS on ก่อนนะ PS on คือจาก CPU 1 นะฮะ จากเมนบอร์ดนะ ดูนะ PS on ต้องเป็น 0 เนี่ย 0 นะฮะ ตัดละฮะ จาก 0 ก็ตัด รีเลย์ตัดขึ้นมาเป็น 2 โวลต์ ดูไฟคำสั่ง VS นะฮะ CPU 2 นะฮะ ฝั่งนี้จะส่งไฟคำสั่ง VS on นะ ว่ามีไฟคำสั่ง VS on ไหม นะไม่มีออกเลยนะฮะ ไฟคำสั่ง VS on ไม่ออก อีกรอบนะ กระพริบอยู่ โปรเทคอยู่ เดี๋ยวรอแป๊บ เราการคลายประจุแป๊บ เอาใหม่นะฮะ ไฟคำสั่ง VS on ออกประมาณ2วิแล้วตัดเลย สังเกตหลอด LED นะฝั่งนี้จะติดแค่แวบเดียวแล้วก็ดับปกติ ฝั่งนี้ติดก่อนแล้วก็ดับฝั่งนี้ถึงจะติดต่อเนื่องนะฝั่งนี้ก็จะติดตลอดนะติดดับติดดับฮะหลอดฝั่งนี้นะฮะ อันนี้คือ เครื่องเสียอยู่นะ คราวนี้ผมจะมา ทดสอบ ฮะ pattern นะฮะ แผง logic หรือแผง T-con ถ้าเป็น LCD เขาเรียกว่าแผง T-con นะถ้าเป็น plasma เขาเรียกว่าแผง logic นะ แผงตัวนี้ทำหน้าที่นะ 2-3 อย่างนะ 1 ทำหน้าที่ส่งไฟคำสั่ง VS on นะฮะ 2 ทำหน้าที่ ส่งพันนะฮะ สแกนพันส่งมาเข้าแผง Y main แล้วต่อมาที่ Y drive เพื่อ สแกนพันให้ไฟเข้า จอนะฮะฝั่ง Y drive แล้วก็มาออกที่ Common นะแผง X นะ 3 ทำหน้าที่รับสัญญาณ LVDS นะฮะรับสัญญาณจากเมนบอร์ดนะฮะ LVDS นะฮะ มาทำให้เป็นดิจิตอลนะแล้วส่งขึ้นมาที่จอหรือแผง T-bar ถ้าเป็น LCD เขาเรียกว่าแผง T-bar นะ3ละ 4 ทำหน้าที่ Protect นะ ถ้าเกิด แผงใดแผงหนึ่งเช่นแผง Y main Y drive หรือแผง X เสีย พูดง่ายคือไฟจะไม่ไหลเข้าจอแล้วก็ไม่มาออกที่แผง X CPU 2 จะตรวจจับที่แรงไฟ DS reset นะฮะรับรู้ปุ๊บ เมื่อแรงไฟ DS reset ไม่ตกเป็น0 CPU รับรู้ CPU 2 รับรู้ก็จะหยุดไฟคำสั่ง VS on นะเขาเรียกว่า protect ทำหน้าที่ 1 ส่งไฟคำสั่ง VS on 2 สร้างพันมาขับให้ Y drive สแกน เข้าจอนะ 3 รับสัญญาณ LVDS นะมาทำให้เป็นดิจิตอลและส่ง เข้ามาจอหรือสแกนทาง แนวตั้งนะฮะ 3 4 ใช่ไหม4 คือ Protect นะถ้าเกิด ไฟไม่ไหลเข้าจอหรือไม่มาครบวงจรที่แผง X ก็จะทำหน้าที่ Protect ตัดไฟคำสั่ง VS นะ ตอนนี้อาการเสียของเครื่องนี้ เราจะทดสอบเลยเราไม่รู้ว่าแผงไหนเสียนะฮะ แผง supply เสียไหมแผง Y main เสียไหมแผง logic เสียไหมหรือ แผง Y main Y drive แผง X ผมจะบังคับนะฮะโดยการ มีการ protect ผมจะบังคับคือ นำสายมานะ บังคับ PS on นะ เพราะว่าตอนตัดนี่ไฟคำสั่ง PS on นี่ ตีขึ้นมานะ ปกติต้องเป็น0ตลอด จาก0ตีขึ้นมามีไฟนะทำให้ตัดดูนะ วัดไฟคำสั่ง PS on 3 นี่เนี่ย ปกติต้องนี้0นี่ตีขึ้นมา 3.1 เนี่ยผมจะบังคับโดยการ จิ้มไฟนะลงกาวกันแล้วกันนะ เอาไฟ 3.1 PS on ลงกาวไปเลยนะ บังคับไม่ให้ CPU ตัดไฟคำสั่ง PS on แล้วก็ดึง สายแพรจากเมนบอร์ดมาที่ logic ออกนะฮะ อันนี้คือ จะบังคับให้ logic ทำงาน อีกจุดหนึ่งแผง logic นี่จะทำหน้าที่สร้าง pattern นะฮะ คือสร้างสัญญาณสี RGB เขาเรียกว่า pattern นะ เดี๋ยวผมจะบังคับ gain นะฮะ โดยการถอดสาย main สายจากเมนบอร์ดมาที่ logic ออกนะฮะ สายแพนฮะ สาย LVDS นั่นแหละฮะ ออก แล้วก็ จะบังคับ จุดนะ จุด test นี่จะมีขา3ขา4นะฮะ จ้ำเข้าหากันนะ คีบนะ เอาตัวหนีบมาหนีบนะ ได้ดูภาพนะ ถ้าเกิดว่าสี แดงเขียวน้ำเงินขาว ปกติไม่มีเม็ด แสดงว่า แผง Y main ผ่าน Y drive ผ่าน Supply ผ่าน X ผ่านนะฮะ จะเหลือ2แผงนี่แหละเมนบอร์ดกับ logic เนี่ย อาการเนี้ย แผงอะไรเสีย ขั้นตอนแรกเราต้องมาบังคับนี้ก่อนฮะ บังคับคือ gain นะฮะ คือ ให้แผง logic สร้างสัญญาณสี pattern นะ เดี๋ยวเราก็จะดูหน้าจอว่า ถ้าสีออกมาปกติไม่มีเม็ดสีรบกวนแสดงว่า แผง Y ผ่าน X ก็ผ่าน Supply ก็ผ่าน คงเหลือ main กับ logic เดี๋ยวเราก็มาแยกอีกทีว่า อาการเนี้ย สองแผงเนี้ยอะไรเสีย เปิดเครื่องนะ เนี่ยสังเกตเห็นไหมเราบังคับปุ๊บเนี่ยหลอด LED ฝั่งนี้ติดแล้วฝั่งนี้ก็จะฝั่งนี้จะดับแล้วตามด้วยฝั่งนี้เห็นไหม ดูสีนะฮะ น้ำเงิน ขาว แดง ดูแล้วสีไม่มีเม็ดรบกวนเลยฮะเขียว โอเคนะฮะ ออกมาครบทุกสีไม่มีเม็ดรบกวนไม่มีเม็ดสีรบกวนนะ แสดงว่าอาการนี้ นะ แผง Y main ผ่าน Y drive ผ่าน supply ก็ผ่านแผง X ก็ผ่านนะฮะ อาการนี้เหลือ2แผงนี่แหละระหว่างแผง Y main กับแผง logic แล้วเราจะรู้ไงว่าแผงใดเสียอีก คราวนี้ ผมจะวัดไฟอันนี้ผมจะแยกแล้วนะว่าระหว่าง เมนบอร์ดกับ logic อาการนี้แผงไหนเสีย โดยการวัดนะวัดสัญญาณ LVDS นี่ฮะตอนนี้ผมจะบังคับนะบังคับให้ color bar ทำงานนะแล้วผมก็จะมาวัดว่าแรงไฟ LVDS เนี่ย ปกติต้องได้ประมาณ 1.1 ถึง 1.3 ไม่เกินนี้นะฮะ แล้วก็จะมีแรงไฟ 3.3 นะ ส่งออกมาที่สายแพรนะ ถ้าแรงไฟที่ว่า แรงไฟสัญญาณ LVDS เนี่ยประมาณ 10 พินไม่มีนะไม่ได้ 1.1 หรือ 1.3 นะ 1.1 1.2 1.3 และก็ 3.3 ไม่มีแสดงว่าเมนบอร์ดเสียนะฮะ เป็นการแยกแยะว่าเมนบอร์ดดีหรือว่า logic ดีนะฮะอาการนี้นะ แยกแยะได้แค่นี้นะฮะ ไม่ใช่ว่าทดสอบ pattern ออกสีปกติ logic ดีไม่ใช่นะฮะบางครั้งแผง logic เสียก็ได้นะ เพราะว่าแผง logic board เนี่ย อาการนี้จะดีส่วนล่างนี่ฮะ มันจะมีส่วนล่างทำงานนะฮะแล้วก็ส่วนบนคือรับสัญญาณนี่ฮะสัญญาณ LED มาเพื่อจะมา แปลงเป็นดิจิตอลฮะถ้าส่วนที่มาทำเป็นดิจิตอลเสียก็ได้นะฮะอาการนี้ แผง logic ดีก็ได้เสียก็ได้นะฮะเมนบอร์ดเหมือนกัน ถ้าผมวัดแรงไฟ LVDS นี่มี นะแล้วก็ไฟ 3.3 มีแสดงว่าเมนบอร์ดผ่านนะฮะ เอาง่ายๆคือ อาการนี้เหลือ2แผงเมนบอร์ดกับ logic ถ้าผมเปิดเครื่องบังคับอย่างนี้จ้ำ PS ลงกาวแล้วก็บังคับ gain ตัวนี้แล้วผมวัดแรงไฟถ้ามี แรงไฟ LVDS ถ้ามีแล้วก็ไฟ 3.3 มีแสดงว่าเมนบอร์ดดีแผง logic เสียนะฮะ แต่ถ้าวัดแล้วไม่มีแสดงว่าเมนบอร์ดเสียนะฮะแผง logic ดี ลองวัดไฟดูนะฮะ เปิดเครื่องครับ ตอนนี้คือ หน้าจอก็จะมีสีนะเปลี่ยนแปลงนะเพราะเราบังคับ pattern ไว้ เดี๋ยวผมจะลองวัดสัญญาณ LVDS ดูนะ เนี่ยไม่มีนะ0 0 0 0หมดเลยนะ เนี่ยวัดทุกพินนะเป็น0หมดนะฮะ โอเคนะแสดงว่าอาการนี้เมนบอร์ดเสียแน่นอนเพราะว่า เมื่อเราบังคับแล้ว สัญญาณ LED ไม่ส่งออกมาเลยพร้อมกับแรงไฟ 3.3 ไม่มีแสดงว่าเมนบอร์ดเสียนะฮะอาการนี้วิเคราะห์ พูดง่ายคือ เหลือ2แผงนี่แหละอาการนี้แต่เราต้องมาวิเคราะห์ว่า เมนบอร์ดกับ logic อันไหนเสียแต่ถ้าผมวัดแรงไฟตรงสายแพรแต่ละ pin เนี่ยมี 1.1 1.2 หรือ 1.3 อยู่ราวนี้แหละบาง pin ก็ 1.1 บาง pin ก็ 1.2 ถ้ามีพร้อมแรงไฟ 3.3 โวลต์มีแสดงว่าเมนบอร์ดดีนะแผง logic เสียนะอาการนี้ แต่อาการนี้วัดไม่มีเลยนะไม่มีแรงไฟ LED ออกมาเลยนะ นี่นะฮะไม่มี นะอาการนี้เมนบอร์ดเสียนะ เดี๋ยวผมจะหาเมนบอร์ดมาใส่นะฮะ ลองดูอีก part นะ part 2นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวดู อีกตอนนึงครับ